ก็ สวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่2ของวันนะครับ คลิปนี้ก็ สัญญากันไว้นะครับ ก็ว่าจะมาจับคู่ให้นะครับ เด่นบนนะครับ แม่นๆนะครับ เข้าทุกงวดนะครับ ก็มาดู กันนะครับ ก็สำหรับ ก่อนจะไปดูเนื้อหาในคลิปก็มาดูคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางคณิตศาสตร์หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ความปรารถนาดีจากช่อง chaiชาแนลเลขเด็ดๆพารวยนะครับ ก็ครับ เรามาดูกันเลยนะครับ งวดแรกนะครับ เด่นบนนะครับ ก็งวดแรกนะครับ สูตรที่1นะครับ ได้7กับ8นะครับ 7กับ8 สูตรที่2นะครับ ได้6กับ7นะครับ จับคู่ก็จะได้7 6 7 7นะครับ 8 6นะครับ 8 7นะครับ ก็ มาดูกันนะครับ อันนี้ได้2 3นะครับ สูตรที่2ก็ได้6กับ7นะครับ เรามาจับคู่กันนะครับ อันนี้ก็เข้าไปที่8 7นะครับ ออก6 8 7นะครับ ดูกันนะครับ2 6นะครับ2 7นะครับ3 6นะครับ3 7นะครับ ออก227นะครับก็เข้าไปที่27นะครับงวดที่2นะครับ งวดที่2ก็มาดูงวดที่3กันนะครับ งวดที่3สูตรแรกได้8กับ9นะครับ สูตรที่2ก็ได้8กับ9นะครับ มาจับคู่กันนะครับ88นะครับ89นะครับ ก็98นะครับ99นะครับ ออกนะครับ388นะครับ ก็เข้าไปอีกแล้วนะครับ เข้าไปอีกแล้ว งวดที่3นะครับมาดูงวดที่4นะครับ สูตรที่1ได้0กับ1นะครับ ก็สูตรที่2ได้2กับ3นะครับ นับผลที่ออกนะครับ02นะครับ03นะครับ12นะครับ13นะครับ309นะครับก็เข้าไปที่03นะครับ นี่งวดนี้เข้าไปคู่โต๊ดนะครับ03นะครับก็มีงวดนี้นะครับที่หลุดนะครับ ก็มาดูงวดที่2นะครับ มาดูงวด ก่อนหน้านั้นนะครับได้1กับ2นะครับ สูตรที่2ได้4กับ5นะครับ4กับ5นะครับ จับคู่ก็จะได้2 4ครับ2 5นะครับ ก็1 4นะครับ ก็1 5นะครับ นับผลที่ออกนะครับ3 5 2นะครับ เราเข้าไปที่52นะครับ ก็มางวดที่จะถึงนี้นะครับก็เข้าไปที่2552นะครับตัวกลับนะครับ งวดที่จะถึงนี้นะครับ ได้4กับ5นะครับ4กับ5อีกสูตรได้0กับ1นะครับ0กับ1ก็มาจับคู่กันนะครับ40นะครับ41นะครับ50นะครับ แล้วก็51นะครับ ก็วันนี้ได้ไม่ชนกับสูตรหลักหน่วยเรานะครับเราก็เอาหลักหน่วยใส่ได้ก็เลยได้ ก็ได้นะครับถ้าใคร จะเอาหลักหน่วยบนแอดไปใส่เลยก็ได้นะครับ06 407นะครับ แล้วก็416นะครับแล้วก็417นะครับ506นะครับแล้วก็507นะครับ516นะครับแล้วก็517นะครับ ก็ นี่เป็นเพียงแนวทางนะครับไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แอดก็ทำให้ดูเป็นเพียงแนวทางนะครับไว้หาหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ อย่างที่แอดบอกนะครับใครจะเอา6กับ7ใครชอบ6ก็เอา6ใส่ใครชอบ7ก็เอา7ใส่นะครับ เพราะหลักหน่วยไม่มีในสูตรนี้นะครับหลักหน่วย ไม่แน่ว่า0กับ1อาจจะไปหลักร้อยก็ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน ใครอยากสมัครสมาชิกก็ มีปุ่ม สมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ปุ่ม Super Thanks นะครับ ใครจะช่วยสนับสนุนช่องนะครับก็มี ปุ่ม Super Thanks อยู่ขวามือนะครับ ก็มาสนับสนุนช่องได้นะครับใครสมัครสมาชิกช่องก็ได้นะครับ ก็มีท่านหนึ่งสมัครมานะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ